คลิปที่ สี่ แล้วนะครับ เราจะมาใส่เงื่อนไข if else statement ให้กับสคริปต์ของเรา ใน Google Sheet ที่ผมเอามาจำลองว่าเป็นฐานข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์ ในฝั่งของการส่ง visit ผมเอามาแก้ไขว่ามีการส่ง visit มา สอง คนแล้วก็แหม สอง คนไม่ได้ส่ง visit ที่เป็นตัวหนังสือสีแดงนี่นะครับ ส่วนในฝั่งที่เป็นการบันทึกข้อมูลการตรวจยังบ่มีข้อมูลอะไรอย่างเตือ ในส่วนของไฟล์ Excel ที่เป็นข้อมูลที่เราตรวจมา ก็จะมีสี่ record เหมือนเดิม คือตั้งแต่แถวที่ สอง ถึงแถวที่ ห้า อันนี้ก็ยังเป็นสคริปต์เก่าที่ทำเสร็จไปในตอนที่ สาม นะครับ เงื่อนไขแรกที่จะใส่ใน loop for มันจะเกี่ยวกับการโหลดข้อมูลระหว่างหน้าของโปรแกรมกับเซิร์ฟเวอร์ เพราะบางครั้งเวลาโปรแกรมติดต่อขอข้อมูลกับเซิร์ฟเวอร์มันจะใช้เวลาบ่เท่ากันนะครับ บางครั้งมันก็จ้า บางครั้งมันก็เร็ว วิธีแก้ไขที่ง่ายที่สุดก็คือเราอาจจะต้องตั้งเวลา delay time มันมันเมินเข้าไว้ แต่วิธีนี้ถ้าเราทำมันก็จะเสียเวลาครับ ถ้าข้อมูลมีหลายๆ แต่เราตั้งค่า delay time ไว้เหมือนเนี่ย มันก็จะลงข้อมูลมาแล้วสักเตือ ดังนั้นนะครับ ช่วงเวลาที่รอคอยระหว่างการติดต่อข้อมูลกับเซิร์ฟเวอร์เนี่ย เราจะใช้ Infinity Loop เข้ามาใช้งาน ยกตัวอย่างเวลามีข้อความขึ้นมาว่าโปรดรอแบบนี้ครับ คือการติดต่อข้อมูลกับเซิร์ฟเวอร์ ว่าคนไข้มีการเปิด visit มาหรือเปล่าเนาะ ถ้ามีการเปิด visit ก็จะเป็นรูปยกนิ้วโป้งแบบนี้ ผมก็จะแคปหน้าจอของโปรแกรม ในตอนที่มันมีคำคำว่าโปรดรอขึ้นมาเนี่ยครับ แคปมาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ต่อไปก็จะใช้คำสั่งจับภาพที่เป็นรูปแก้นตานี่นะครับ if image found on screen คำสั่งนี้นะครับ คีย์ลัดที่จะจับภาพ กด Shift แล้วก็ เอฟ สิบเอ็ด จะเป็นสี่เหลี่ยมน้อยๆขึ้นมานะครับ เอากด Shift ค้างไว้ กดซ้าย กดบน จะเป็นการขยายกรอบนะครับ ผมจะเอาแต่อีกระปอแล้วเนาะ เวลาไม่เดิน ในช่วงที่แคปมันเวลามันบ่เดินนะครับ มันอาจจะบ่ได้อัดเนาะ แต่ตอนนี้ผม capture มาแล้วนะครับ หน้าจอคำว่าโหลดล้อเนี่ย แต่เอามาแค่รออแล้วก็สามจุดแค่นี้ก็พอ เดี๋ยวตั้ง บี เอ็ม พี Similar มันสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มันจะได้หาได้เร็วขึ้น มันหาสักหนึ่งวินาทีนะครับ ตั้งไว้ หาเจอแล้วถึงทำอย่าง เราต้องทำอย่าง รอไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นจะมากำหนดพื้นที่ในการจับภาพ เอาบริเวณนี้นะครับ โหลดรอพื้นที่ในการ search the picture in the specific region น่าจะอยู่แถวนี้ ลากกรอบกว้างๆแล้วกัน อยู่โซนนี้นะครับ กดดับเบิลคลิก จะได้พื้นที่ในการจับภาพมา ก็จะทำให้หาภาพได้เร็วขึ้นนะครับ หลังจากเจอรูปแล้วบ่ต้องทำอะไรอย่างเนาะ ตั้งค่า delay ไว้ที่ประมาณ สิบ เอ็ม เอส นะ แล้วก็ใส่ insert if else statement นี่ครับ เราก็จะได้คำสั่งอันนี้มาเนาะ จากนี้เขาก็จะใช้ infinity loop นะครับ กดไอคอนรูปลูกศรสีเขียววนๆนี่นะครับ ใช้เป็น for loop ใช้ infinity loop ก็คือ loop ที่บ่มีการสิ้นสุดนะครับ โอเค อ่ะ เอาใหม่นะครับ ใส่ loop ผิดตีมละ ลบออกไปก่อนนะครับ มาไว้ตรง หนึ่งจุดห้าจุดหนึ่ง ก่อนนะครับ ใส่ for loop infinity loop Delay สัก หนึ่งร้อย แบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะมาคลิกที่ หนึ่งจุดห้าจุดสี่ เอาเงื่อนไข ถ้าเจอรูปภาพไม่ทำอย่าง ก็คือไม่ต้องทำอย่างนะครับ ถ้าเจอรูปภาพไม่ต้องทำอะไรเนาะ Ctrl C Ctrl X เลยนะครับ ตัด และเอามาใส่ใน for loop for infinite เนี่ย Ctrl V นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเจอรูปภาพบ่ต้องทำอะไรอย่างนะครับ มีเวลาในการหา หนึ่ง วินาที แต่ถ้าบ่เจอ ถ้าถ้าภาพนี้มันหายไป มันออกจากลูปนะครับ ผมจะรีเซ็ตข้อมูลก่อนนะครับ แล้วลองรันสคริปต์ดูว่ามันจะหารูปนั่นเจอก่อนครับ รูปโปรดรอนะ ถ้ามันหาเจอมันจะออกจากรูปแล้วก็ลงข้อมูลจนเสร็จไปเลยเนาะ แต่ถ้ามันหาไปเจอมันก็จะค้ำอยู่ที่ for infinity loop นะครับ มันจะแบบไปไหนลองดูนะครับ ตอนนี้มันน่า มันน่าจะหาบ่เจอนะครับ เดี๋ยวต้องเซตใหม่เนาะ เอาใหม่นะครับ พอดีไอ้หน้าโปรแกรมที่เปิดมามันผิดเนาะ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าโปรดรอ มันน่าจะอยู่ แถวๆนี้เนาะ แต่ตะกี้ตำแหน่งมันจับบ่ถูกตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวผมจับตำแหน่ง set area มันใหม่นะครับ set the search region ขยับลงมาน้อยนึง ความจริงสคริปต์มันถูกแล้วนะครับ แต่โปรแกรมมันเปิดผิดตัวเนาะ โอเคนะครับ ตั้งค่า delay ไว้สัก สอง วินาทีนะครับ ถ้า สอง วินาทีมันหาลูปบ่เจอ ก็คือให้มันออกจากลูปเลยเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะรันสคริปต์ให้ดู อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอหยุดสคริปต์ก่อนนะบอกให้มันรันเต็มรูปแต่เนาะ กด Shift เอฟ สอง หยุดสคริปต์ไปก่อนนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาใส่เงื่อนไขว่า ถ้า เอช เอ็น นี่มีการส่ง visit มาแล้ว ให้ทำการลงข้อมูลต่อ แต่ถ้าบ่ได้ส่ง visit ก็คือให้รีเซ็ตข้อมูล แล้วก็ทำการข้ามข้อมูลในแถวนั้นไป เพื่อไปลงข้อมูลของแถวถัดไปแทนนะครับ จะเป็นการใช้ if else statement แล้วก็ใช้ continue loop เข้ามาช่วยกัน ตรง หนึ่งจุดห้าจุดสาม ที่อยู่นอก loop for นี่นะครับ เราจะใส่เงื่อนไขว่าถ้าเจอว่าส่ง visit นะครับ ของ เอช เอ็น นี่นะครับ เอามาวาง แล้วผมก็จะ capture รูปนี้นะครับ รูปยกนิ้วโป้งนะกด Shift เอฟ สิบเอ็ด กด Shift ค้างไว้ กดซ้ายกดขวาเพื่อขยายกรอบนี้ได้นะครับ อ่ะผมเอาประมาณนี้เนาะ เลือกความเหมือนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หาประมาณหนึ่งวินาทีเนาะ ถ้าเจอ บ่ต้องทำอย่างนะครับ ทำสเต็ปต่อไปต่อเนาะ ใส่เงื่อนไข if else statement เข้าไปนะ insert if else statement แล้วก็ set area ในการหา อยู่แถวนี้นะครับ ลากกรอบมา กดคลิกซ้ายแล้วก็ดับเบิลคลิกเห็นเตือนหนึ่ง delay หนึ่งร้อยนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาเช็คนะนะครับว่ามันหาหูปนี่เจอก่อนครับ กดที่ view บี เอ็ม พี position เนี่ยถ้าเมาส์ไปคลิก ก็แสดงว่าหาเจอนะครับ เงื่อนไขของเราคือถ้าเจอหูปบ่ต้องทำอะไรอย่างนะครับ แต่ถ้าบ่เจอนะครับ เงื่อนไขของเราก็คือ ถ้าบ่เจอว่าส่ง visit มาเนาะ จะให้มารีเซ็ตข้อมูลแล้วก็ ข้ามไปตีข้อมูลแถวถัดไปเลยนะครับ ผมจะ copy ตรงนี้นะครับ set mouse กับ mouse left click เนี่ย เอามาไว้ติดใต้เงื่อนไข else ตัวนี้ เอาเดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับ ขอ undo ก่อนเนาะ มันบอกก๊อปมา กดปุ่มผิดนะครับ Ctrl C Ctrl V แล้วก็มาตั้งค่าเมาส์นะครับ ตั้งตำแหน่งเมาส์เลือก get point เนี่ย ได้ตำแหน่งเรากด Ctrl โอเคนะครับ เดี๋ยวกด save ไปก่อนเนาะ หลังจากกดปุ่ม reset ไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะให้มันเขียนไฟล์ว่า error ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดตรงแถวตำแหน่งที่แถวไหนนะครับ ใช้คำสั่ง file function นี่นะครับ เลือก append text to file ซึ่งตอนนี้ผมมีไฟล์ text ที่แปลงไว้แล้วเนาะ อยู่ในโฟลเดอร์ log เนี่ยนะครับ อ่ะผมจะใช้ไฟล์นี้แล้วกันเนาะ ใช้ไฟล์ log fail นี่นะครับ นี่ไปติตรงแถบแถวเนี้ยครับ ตีเห็นเตือนให้ไฮไลท์สีน้ำเงินหายไป กด backslash กดลูกศรจี้ลงมาครับ เลือกใช้ไฟล์ log fail นะครับ Ctrl C เพื่อ copy ตำแหน่ง path ของไฟล์มา แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับ เป็นชื่อไฟล์เนาะ แล้วจะพิมพ์ข้อความว่าอันหยังนี่เนาะ พิมพ์ข้อความว่า ผมเลือกตรงนี้ครับ expression string หนึ่งบวก string สอง string หนึ่งผมเลือกตัวแปรก็คือ i ครับ คือแถวที่เจอว่าข้อมูลนั่นไม่ได้ส่ง visit มาเนาะ โอเคนะครับ string สอง ผมเลือกพิมพ์เป็นข้อความอาจจะพิมพ์ว่า e r r o r นี่เนาะ error visit แล้วก็กั้นด้วยความหมายคอมมาแล้วก็เว้นวรรคหนึ่งข้าง โอเคนะครับ แบบนี้เนาะส่งข้อมือมันมือมันบันทึกข้อความเนี่ยเข้าไปในไฟล์ text ที่ชื่อว่า log fail ถ้าเจอว่ามี error โอเคนะครับ delay สัก ห้าร้อย append text to file นะครับ หลังจากมันเขียน error เขาแล้ว ก็คือมันข้ามข้อมูลนี้ไปเลยเนาะใช้ continue loop ครับ ข้ามข้อมูลแล้วไปลงข้อมูลถัดไป คลิกที่ไอคอน loop นี่สีเขียวนะเลือก continue loop Delay สัก ร้อย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมกดเซฟไว้ก่อน นี่จะลองรันสคริปต์ดูครับ จะมูหรือจาเนาะ นี่อัดสดๆ เขียนกันสดๆเลยนะครับ อ่ะมาได้นะครับ เดี๋ยวออกสคริปต์มาก่อนนะครับ โอเคนะครับ หาเจอแล้วนะครับ ตรง set information นะครับ ตรงที่เขาจะกรอก เอช เอ็น ครับ นี่ผมลืมเอา action นี้ขึ้นไปไว้ทางบนนะครับ set mouse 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 click แล้วก็ type text เนี่ย เดี๋ยว Ctrl X ก่อนนะครับ เอามาไว้ต่อจากตรงนี้ อ่ะ มีแก้ตรงนี้แฮมนะครับ นี่เนาะตรง if else นะ ถ้าเจอหูปส่ง visit นะครับ ตรงนี้นะครับ จะต้องเซต เนี่ย เซตค่าข้อมูลแถวที่สอง นะครับ Ctrl X เอามาใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าเจอ นี่นะครับ นี่เอาเมาส์มาคลิกติด ตำแหน่งของจำนวนฟันแท้ เป็น action ถัดไปนะครับ เอาใหม่นะครับ โปรแกรมที่ผมเขียนมัน เงื่อนไขว่ามันต้องคลิก ที่ช่องถัดไปนะครับ มันถึงจะโหลดข้อมูล ว่าส่ง visit หรือบ่ส่งเนาะ เอาตำแหน่งเมาส์กับเมาส์ left click นะครับ หนึ่งจุดห้าจุดเจ็ดจุดสอง กับ หนึ่งจุดห้าจุดเจ็ดจุดสาม Ctrl X ก่อนนะครับ เอามาไว้ตรงนี้ ครับ หลังจากที่พิมพ์ เอช เอ็น ไปแล้วนะครับ เอาเมาส์มาคลิกที่ช่องของจำนวนฟันแท้ก่อน แบบนี้เนาะ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองรันสคริปต์ให้ดูใหม่เนาะ ข้อมูลที่หนึ่งนะครับ รอก่อนนะครับ มีการส่ง visit มา ก็จะพิมพ์จำนวนฟันแท้แล้วก็พิมพ์จำนวนฟันน้ำนมระดับชั้นต่อไปเลยเนาะ ข้อมูลที่สอง ไม่ได้ส่ง visit นะครับ โปรแกรมทำการรีเซ็ต ข้อมูลที่สาม ก็ไม่ได้ส่ง visit มานะครับ ทำการรีเซ็ตแล้วไปลงข้อมูลถัดไป ข้อมูลที่สี่ มีการส่ง visit นะครับ มันก็จะลงข้อมูลถัดไป จนเสร็จนะครับ ลงข้อมูลครบนะสคริปต์ก็จะหยุดการทำงานนะครับ ทีนี้มาดูที่ text text file นะครับ ที่เขียนโดย สร้างโดยโปรแกรม Notepad เนี่ยเนาะ log fail ก็จะบันทึกว่า แถวที่สามนะครับ มี error visit แถวที่สี่ error visit เนาะ แต่ความจริงเดี๋ยวเนี่ยตอนที่ไปตั้งค่ากัน การเขียนไฟล์นะครับ อาจจะต้องเว้น เว้นวรรคตรงนี้หน่อยนึงเนาะ สรุปสคริปต์นี้ก็ ทำงานได้นะครับ หลังจากแก้มาหลายรอบแล้วเนาะ ข้อมูลที่ เราบันทึกเมื่อกี้ในฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะคีย์มาได้สอง record แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลบ record ออกไปก่อนเนาะ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะต้องสร้างเงื่อนไขว่า ต้องต้องหา pop up ที่เตือนว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จ แล้วเราถึงจะ บันทึกข้อมูลถัดไปนะครับ ก็จะใช้ for infinity loop เหมือนกัน ผมใส่ for infinity loop เข้าไปก่อนนะครับ ตรงบรรทัดนี้ครับ หนึ่งจุดห้าจุดสองสาม เป็นบรรทัดสุดท้ายของสคริปต์ที่อยู่ใน loop เสร็จแล้วจะใช้การจับภาพเหมือนเดิมนะครับ ผมบันทึกข้อมูลไป มั่วๆกันเนาะ อันนี้ทำมือนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องการที่จะจับภาพที่มันขึ้นว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จ ตอนนี้ผมบันทึกการจับภาพว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จมาแล้วนะครับ เราใช้ screen capture แคปมาเนาะ ใน for infinity loop นะครับ ก็จะใช้คำสั่งการจับภาพเหมือนกันนะครับ ผมจะใช้ shift แล้วก็กด เอฟ สิบเอ็ด ผมเอา ตรงคำนี้แล้วกันเนาะ นะครับ ถ้าเจอ ส่วนหนึ่งของคำว่าสำเร็จเนี่ย เอาให้เวลามันหา ประมาณต่อใดดี ลองสัก หนึ่งวินาทีก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าเจอ do nothing นะครับ ไม่ต้องทำอะไร ผมปิดตัวที่แคปย่อลงมาก่อนนะครับ Search the picture in the specific region กำหนดตำแหน่งมันหาก่อนนะครับ ผมใส่ไปกว้างๆกันแล้วกันเนาะ น่าจะ เนี่ยอยู่แถวเนี้ยนะครับ ลาก ดับเบิลคลิกนะครับ ก็โอเคเสร็จแล้ว insert if else statement นะครับ delay หลังจาก step สักหนึ่งร้อยเนาะ นี่นะครับ ถ้าเจอรูปว่า บันทึกข้อมูลสำเร็จเนาะเดี๋ยว ตั้งค่าความเหมือนไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเจอแล้ว นี่ออกจากลูปนะครับ ถ้าเจอออกจากลูปแต่ถ้า else มันบ่เจอก็คือวนลูปรอไปเรื่อยๆนะครับ เจอแล้วให้ exit loop เดี๋ยวเซฟก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะลองรันให้ดูเนาะ ว่ามันจะได้ก่ออีกเนาะ อ่ะเอาใหม่นะครับ นี่ผมขอแก้ไขนะครับ ถ้ามันเจอ กล่อง pop up บันทึกข้อมูลสำเร็จให้มันกดปุ่มโอเคตรงนี้จะจะดีกว่านะครับ ผมกด เพิ่มรูปก่อนนะครับ add picture ผมกด shift เอฟ สิบเอ็ด แถวๆนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเจอที่มันเป็นสีม่วงนะครับ เอาตัวนี้ก็ได้เนาะ ถ้าเจอภาพนี้ แบบนี้นะครับ เราจะเก็บรูปนี้ไว้นะ ส่วนรูปนี้ครับบ่เอานะครับ remove picture ไปเลยนะครับ ส่วนบริเวณที่จะหาก็คือ ตำแหน่งเดิมนะครับเพราะที่เรากราดแบบกว้างๆ ตั้งเวลาให้มันหา สิบ วินาทีเลยนะครับ ตั้งไว้มันเหมือนกันได้เนาะ เสร็จแล้ว ถ้าเจอ move mouse to the picture and click นี่นะครับ แค่เป็นตัวนี้ กดโอเค ส่วนเวลาหลังจากคลิกเมาส์ติดตั้งไว้กำแรกเนี่ย สี่พัน นะครับ ผมตั้งเหลือสัก สี่ร้อยก็พอนะครับ เพราะถ้าตั้ง สี่พัน นี่มันหมดเวลาหูบมันจะหาหูบตะกี้บ่เจอเนาะ ตั้งไว้ สี่ร้อย นะครับ ระยะเวลาติดตั้งจาก ระยะห่างระหว่างข้อมูลถัดไปนะครับที่จะลงข้อมูล ตรง loop for อัน loop for ใหญ่เนี่ยครับ ตรง หนึ่งจุดหก เนี่ย ตั้งไว้สัก สอง วินาทีเนาะ สองพัน เอ็ม เอส เนี่ย ส่วนการเขียนไฟล์ log fail นะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปแก้ข้อความหน่อยหนึ่งเนาะ ตรง i บวก error visit เนี่ยนะครับ เนาะ กดเคาะหนึ่งครั้งนะมันมีเว้นวรรคหน่อยหนึ่งนะครับ ตัวเลขมันของแถวจะได้หมดมาติดกับคำว่า error visit นะครับ โอเคนะครับ อ่ะทีนี้ก็จะ ลองรันสคริปต์ให้ดูนะครับ อ่าโอเคนะครับผมจะรันสคริปต์ให้ดูแล้วเนาะ ข้อมูลที่หนึ่งนะครับ ส่ง visit มาแล้วเนาะ คีย์ข้อมูลต่อได้ กดบันทึกนะครับ pop up ขึ้นมากดโอเคแล้วก็มาลงข้อมูลถัดไป ข้อมูลที่สองไม่ได้ส่ง visit เนี่ย reset ข้อมูลที่สามก็ไม่ได้ลง visit มานะครับ กด reset ข้อมูลที่สี่นะครับส่ง visit มาแล้ว คีย์ต่อไปได้ เจอ pop up กดโอเคนะโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็คงจะพอเป็นไอเดีย ไปใจครับ การบันทึกข้อมูลนะครับซึ่งโปรแกรมที่เขาใจก็มีหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็น HotXP นะครับอย่างโรงพยาบาลผมใจ Hospital โอ เอส นี่เนาะ เราก็ลองเอาเป็นไอเดียไปเซตค่าในการลงโปรแกรมดูนะครับ ลองดูสังเกตหน้าตาต่างๆของโปรแกรมระหว่าง มันเรียกข้อมูลมันโหลดข้อมูลหรือตอนที่มันลงข้อมูลเซต แล้วเราก็เอามาสร้างเงื่อนไข ตามตัวอย่างนี้นะ ครับผมก็จบต่ออีนะครับสวัสดีครับ